ยังไงครับเนี่ย โอ้ยกระแตกระแต เที่ยวนี่ตัวหนึ่งเว้ย แต่ก็ไม่ได้จ้ากตัวพี่น้อง โอ้พี่น้องหนู ตัวก้อนบ่พี่น้องตัวปล่อยไปนะบ่นี่แม่พี่น้อง โอ้ คือเห็นพี่น้องตัวปล่อยไปบ่ครับเนี่ย นี่ครับ <laughs> ตัวน้อย เฮ้ยสวยครับสวย สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับผม มื้อนี้ ช่วงค่ำครับมื้อนี้ช่วงค่ำครับผม สิขึ้นมา เก็บ กรงใส่กระแตครับมื้อนี้ครับผมเก็บได้ เฮาสิบ่ได้ขึ้นมาดอยอีกครับเฮาสิไป ลงไปหน้าครับช่วงนี้ครับผม เฮาสิไปใส่ปุ๋ยหน้าปังครับช่วงนี้ ก็เลยมาเก็บกระตำไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวบ่ได้มาโดดมันสิ ถูกหนูถูกกระแตมันสิตายค่ากงครับผม นี่ก็บ่ได้มา2 มื้อแล้วครับ2 มื้อแล้วครับผมสิขึ้นมาเก็บใบมื้อนี้ เดี๋ยวมันเกิดมันสิกระแตมันสิตายนะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็เอ็นดูมันครับสงสารมัน เฮาไปสิมาใส่เทิงก็ บ่ได้มาพี่น้องก็ใส่หม่องเก่าแล้วครับผม ใส่ทางใต้ให้เก่าแล้วครับทางเฮาจะเก็บจากห้องนี้ไปครับพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆครับผม ไปสุดปลายอย่างมันครับผม เก็บไปสิเก็บก็ไปครับผมพี่น้องเก็บไปครับผม เฮาสิบ่ได้มาหลายมื้อครับผมพี่น้อง เฮาสิไปใส่ปุ๋ยหน้าปังครับผมส่วนนี้ครับ ไปพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องครับพี่ครับ นี่นะครับพี่น้องลงหุ้นเนี่ยไปครับผม ลงหุ้นเนี่ยไปครับพี่น้อง เฮาใส่ไป2 มื้อ 3 มื้อแล้วครับพี่น้อง ใส่เถียวก้อนได้หนูตัวหนึ่งครับผม2 ตัวครับ หนูน้อย2 ตัวผมปล่อยไปแล้วครับผม มื้อนี้มาเบิ่งในพี่น้องที่นี่ ที่มองเก้าแล้วครับผมเขาได้เก็บไปเลยครับผมเก็บไปไว้ สวนยางใต้บนครับ เริ่มมืดแล้วนะครับเป็นยังห้องนะครับผมเริ่มค่ำๆเริ่มสิมืดแล้วครับ อยู่บนเขาอยู่ห้องนี่ โอ้นี่มันนี่ บ่ถือกับหลังเลยครับผมบ่ถือ บ่ใส่บันนี่หาหลังครับผมมือก้อนนะเที่ยวก้อนนะครับหาหลัง เป็นหนูหน่อย2 ตัวพี่น้อง นี่นะครับผม เมียยังอยู่ครับแสดงว่านี่ผมมีมากินครับตัวนี้ เอาก็เจ็บก่อนพี่น้องเลย อ้าวนี่ครับ อันนี้เมียยังอยู่ครับนี่ บ่ได้ครับผมเอาไป นี่นะครับผมยังอยู่ครับดังนี้ ลำห้องของเก่านี่เลยครับ อันนึงใส่นี่พี่น้องเนี่ย ใส่ไว้คอนนี่ครับผม พี่น้องหลังนี้ ลันอยู่ครับผมห้อยลันอยู่ครับผมลันอยู่ นั่นพี่น้อง น้องพี่น้องเนาะ ห้อยตีนห้อยตีนอยู่ครับผม โอ้พี่น้องหนู ตัวก้อนบ่พี่น้องตัวปล่อยไปนะบ่นี่แม่พี่น้อง โอ้ คือเห็นพี่น้องตัวปล่อยไปบ่ฮู้ครับเนี่ย นี่ครับ <laughs> ตัวน้อย ตัวเก่านะบ่แต่ถึงหางยาวตัวนี้วะ หนูหวายครับหนูหวายน้อยครับหางยาว นี่ครับผม เฮ้ยสวยครับสวย นี่ ไปเราต่อไปแล้วครับที่นี่ ได้สองนะครับผมเหลืออยู่สามครับผมพี่น้อง หนูตัวหนึ่ง นี่ ใส่ใกล้ๆกันนะโอ้หนูนี่กินแห้งครับพี่น้อง พี่น้อง ลันลันลัน นี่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  นั่นนั่นพี่น้องนั่นนั่น ถืออยู่ถืออยู่ โอ้มาเก็บได้สองตัวพี่น้อง อย่างน้อยพี่น้องเนาะ ยังไงครับเนี่ย โอ้กระแตกระแต เที่ยวนี่ตัวหนึ่งเว้ย เดี๋ยวก็มาได้จากตัวพี่น้องฮ่า ยอดนะ ได้สามพี่น้องได้สามได้สามไป เอาที่นี่ มาดังไหมครับผมพี่น้อง มาดังนี่ครับผมที่นี่ นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องคืออยู่คืออยู่ นั่นนั่นนั่น โอ้ ตอนแรกพี่น้องก็ยิงมันตอนแรกนี่วะ พี่น้อง หลับอยู่ครับหลับอยู่หลับอยู่ ปลากล้วยด้วยครับนี่ ยังมาแรงครับกล้วยหลายครับนี่เอ็นกระแตห้องครับแถวนี้ครับผมยังมาแรง กระแตไม่กินกล้วยสุกครับพี่น้อง แต่รังนี่รังพี่น้องร้านนี้นี่ นี่ เสร็จแล้วเสร็จอย่างน้อนี่เนาะ หนูน้อย เอ๊ะสองตัวพี่น้องเจนนี่ หนูน้อยพี่น้องหนูหวายน้อยตัวนึงสองตัว นี่นะ นี่ ตะกอนปล่อยไปใส่ก้อนออกมาพี่น้อง ก็มีสองตัวนี่ มีสองตัวครับนี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยวอย่างหนึ่งครับน้องจะฟังนี่ครับผมนี่ เดี๋ยวหลังหนึ่งไป ไปที่นี่ ใส่นี่ครับ โอ้มันสามตัวพี่น้อง ไม่หนูกินได้ครับนี่ โอ้เดี๋ยวนี้จะเป็นปลานี่ โอ้เตะตัว นี่ พี่น้องห้อยหนูเที่ยวพี่น้องห้อยหนูคนนะ เขามาใส่ครับเป็นข้าวจะกู้ครับผม เขาจะไปมาโดดพี่น้องเขาจะไปก็จะใส่ปุ๋ยหน้าปังครับผม ใส่ปุ๋ย น้ำตรงหน้าพร้อมครับเดี๋ยวโดยนะครับผมจะขึ้นมาใหม่นี่ ห้อยหนูเที่ยวครับนี่ พูดบนนะ มีน้ำหลายครับนี่ โอ้ก็คือพี่น้องนี่ก็คือ นี่ บ่คือ กล้วยยังอยู่พี่น้องนี่บ่มี เอามันลงนะครับผม ปลายางนะครับนี่นะครับผม มันปลายางของเฮาสิสักนะครับนี่ เฮาสิไปเศร้าอยู่นี่พี่น้องมื้อนี้ เฮาสิขังขึ้นอยู่นี่ครับมื้อนี้ครับผม ให้นอนในปลายางนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่ม มืดแล้วพี่น้องเริ่มจนสิค่ำๆแล้วนะครับผม เฮาสิไปเตรียมหมองนอนครับพี่น้องมื้อนี้ หาฟืนครับผม พี่น้องครับผม นี่แหละครับหมองซอกครับผมมาแรงเนี่ยครับผม เราจะนอนอย่างนี้ขึ้นหนึ่งพี่น้อง นอนอย่างนี้ขึ้นหนึ่งครับผม ตอนเช้ายังลุกเช้าครับผม เราจะไปกับคอนด้วยครับ แต่มันจะได้บรรยากาศนั่นมันขึ้นจังน้อยครับผม นอนฟังเสียงนกเสียงกาเสียง หมาจอกก็มาขึ้นเป็นหอนครับผมอยู่นี่แถวนี้ครับผม นอนฟังหมาจอกครับพี่น้อง ได้หนู3ตัว2ตัวพี่น้อง หนู2ตัว2ตัวครับผม นี่กระแตตัวนึงครับพี่น้อง นี่ครับนี่ <laughs> กระแตหนึ่งหนูสองครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ มองนอนนะครับ นอนชั่วข้าวขึ้นเดี๋ยวครับพี่น้องขึ้นเดี๋ยวก็ไปแล้วครับผมเท่ากับไปแล้ว แต่กระแตหนูสองตัวพี่น้องหนูหวายหน่อยสองตัว แต่ตัวหนึ่งมันสิปล่อยสองตัวนี่นะครับพี่น้อง เอาไปอยู่ไปใส่แถวพูดแล้วครับสิไปเส้นหนูพี่น้องที่นี่ สิลงไปเส้นหนูครับผมเส้นหนู หนูอยู่แถวปลาเข่าบนครับผมเขาสิไปใส่ปุ๋ยหน้าปังครับผมมื้อนี้ นี่นะครับพี่น้องกระแตตัวหนึ่ง เดี๋ยวก้อนเดหนูสองตัวพี่น้องกระแตอะไรตัวนี้ได้กระแตตัวหนึ่งครับพี่น้องกระแตตัวหนึ่ง แต่ผูแต่แม่นี่กระแตผูพี่น้อง กระแตผูครับผมโอ้กันพิษณุ เป็นหนูหวายหน่อยสองตัวพี่น้อง ตอนนี้หมาหนึ่งพี่น้องหมาหนึ่ง ไปสามตัวหมาตอนนี้นะพี่น้องมันหมาน พี่น้องครับผม คลิปนี้ก็จะขอตัวไปก่อนนะครับผมพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันเลยนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ไปแล้วครับผม เราจะหาฟืนพี่น้องหาฟืนหนังไฟกันครับผม มันคือมันหนาวครับผมมันคือมันหนาวตอนหนังไฟซอยนะพี่น้องแต่เขามีอย่างเงี้ย